สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Gen V กันดีกว่า Gen V คืออะไรหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินมันนะครับผมจริงๆแล้วถ้าเราพูดถึงซีรีส์ฮีโร่เนี่ยเราอาจจะไปนึกถึงซีรีส์ของ Marvel ซะส่วนใหญ่แต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็มีซีรีส์ฮีโร่เรื่องอื่นๆด้วยนะที่ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆหนึ่งในนั้นเลยเนี่ยนะครับผมก็คงจะเป็นเรื่องราวของ The Boys ถูกไหมนะครับถ้าเกิดว่าฮีโร่เนี่ยมันเหมือนอยู่ในโลกความจริงอ่ะมันจะเป็นยังไงนะครับผมซึ่งมันไม่ได้แปลว่าฮีโร่จะเป็นคนดีถูกไหมฮีโร่อาจจะมีนิสัยแย่ๆเนี่ยออกมาก็ได้นะครับผมและแน่นอนมันก็ออกมาแย่สุดๆไปเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นโลกที่ฮีโร่เป็นคนเหี้ยเลยก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็เหมือนเป็นฮีโร่เป็นแบบถามว่าเป็นคนเลวทุกคนเลยไหมมันอาจจะไม่ได้แบบนั้นนะแต่ด้วยความที่ว่ามันอยู่ในสถานะฮีโร่อ่ะมันเป็นเหมือนดารามันเป็นเหมือนคนในวงการบันเทิงอ่ะมันเป็นฮีโร่ในวงการมายาจริงๆเลยนะครับก็แบบว่าเรื่องราว The Boys เนี่ยสนุกมากๆหากใครไม่เคยดูก็ลองไปติดตาม The Boys กันได้แต่ในวันนี้เรามาพูดถึง Gen V กันซึ่ง Gen V เองเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในจักรวาล The Boys นะครับผมเป็น spin-off ออกมาพูดถึงเรื่องราวของฮีโร่ที่ยังเป็นนักเรียนอยู่นะครับคือมันก็จะมีมหาลัยสำหรับฝึกที่จะเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นฮีโร่มืออาชีพในเรื่องของ The Boys เนี่ยเป็นเรื่องของกลุ่มฮีโร่มืออาชีพไปละแต่ในเรื่องของ Gen V เองอ่ะเป็นเรื่องราวของนักเรียนอยู่นะว่าเฮ้ยพวกเขากำลังฝึกเป็นฮีโร่เนี่ยพวกเขาก็จะได้เจอเรื่องราวต่างๆว่าแบบการเป็นฮีโร่มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่พวกเขาคิดแล้วก็มีเรื่องของเด็กวัยรุ่นมีความซ่าความซนของวัยรุ่นเนี่ยความคะนองของวัยรุ่นน่ะมากยิ่งกว่าในเวอร์ชั่นของ The Boys แล้วกันนะครับแต่ The Boys เองเนี่ยมันอาจจะเป็นประเด็นสำหรับเรื่องใหญ่ๆเรื่องแบบ Serious Matter กว่าแต่พอมาเป็น Gen V เองอะถามว่าสนุกเหมือนเดิมไหมบอกเลยว่าอันนี้รีวิวตอนที่1นะมันออกมาพร้อมกัน3ตอนเดี๋ยวเราจะทำรีวิวแยกออกมาเป็นตอนๆเลยเพราะว่าแต่ละตอนเนี่ยมันก็มีจุดให้พูดถึงค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับในตอนแรกเนี่ยความยาวประมาณชั่วโมงหนึ่งนะก็เหมือนหนังสั้นเรื่องหนึ่งเลยซึ่งบอกไว้เลยว่าทำออกมาได้โคตรดียอดเยี่ยมมากๆอันนี้รีวิวบอกกันก่อนเลยบอกคะแนนก่อนเลยแล้วกันผมให้10เต็ม10เลยนะตอนแรกอะคือ1เลยเปิดเรื่องราวมาเนี่ยฮุกคนดูได้เลยแบบว่าเราอยากจะดูต่อเลยครับผมทำออกมาความโหดอะไรเนี่ยเลือดทรงเลือดสาดฉากแบบสะเทือนอารมณ์อ่ะคือมาตั้งแต่ตอนเปิดเลยแล้วก็ไม่แผ่วเลยนะครับตลอดตอนที่1เนี่ยมีการ establish ตัวละครต่างๆขึ้นมาแล้วก็มีการเสียดสีกระแสสังคมในปัจจุบันอะไรตามสไตล์ The Boys เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆคือโดยรวมเนี่ยทำออกมามี DNA ของ The Boys อยู่ครบหมดทุกอย่าง CG อะไรก็ทำออกมาได้ดีเนื้อเรื่องก็ยอดเยี่ยมนะครับผมเพราะฉะนั้นเองตอนแรกเนี่ยผมไม่รู้จะตัดอะไรเลยอ่ะเป็นการเปิดที่ทำให้ผมอยากดูต่อมากๆเลยนะครับคือดูจบปุ๊บผมต้องดูตอน2ต่อเลยแต่ตอนนี้ยังไม่ดูนะก็คือเบรกมาอัดคลิปก่อนอยากจะให้ได้ความรู้สึกในตอนที่ดูตอนแรกจบจริงๆว่าแบบเฮ้ยเรารู้สึกยังไงบอกไว้เลยว่าตอนแรกทำออกมาได้ดีมากๆหลักๆก็คือ1เนื้อเรื่องน่าสนใจ2ฮุกคนดูได้ดีก็คือไม่ได้มีการเล่าเรื่องที่นานเพราะโดยปกติแล้วตอนที่1อย่างเงี้ยมันจะมีความแบบมาแนะนำตัวละครก่อนคนนั้นคนนี้แล้วแบบมันอาจจะน่าเบื่อไง แต่การแนะนำตัวละครของ Gen V ทำออกมาได้แบบไม่น่าเบื่อเลยนะครับแล้วก็นอกจากเรื่องเนื้อเรื่องที่เข้มข้นแล้วตัวละครที่ค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์แล้วอะถึงแม้ว่าหลายๆตัวมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่ากับ The Seven อะไรแบบนี้ก็ตามอะมันก็ทำออกมาได้น่าสนใจอยากจะดูต่อแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยยังมี reference ไปถึง Easter egg ต่างๆของจักรวาล The Boys เนี่ยอีกเต็มไปหมดเลยนะครับทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นจักรวาลเดียวกันจริงๆอ่ะตรงนี้เองก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะแล้วก็อีกจุดเลยก็คือการพลิกผันของเรื่องราวนะครับจู่ๆแม่งหักมุมปั๊บมาบิ้วใหม่มาหักอีกปั๊บมาอีกทีหักอีกแล้วเอ้าเฮ้ยโหเรื่องมันเป็นแบบนี้เลยเหรอวะเอาแบบนั้นเลยเหรอวะ นี่คือแบบเซอร์ไพรส์มากจบตอนแรกคือบอกเลยว่าโคตรเซอร์ไพรส์เลยนะครับโคตรความเป็น The Boys เลยเอาเป็นว่าผมแนะนำให้ทุกคนไปดูและมั่นใจเลยว่าดีกว่าซีรีส์หลายๆเรื่องที่เคยปรากฏออกมาก่อนหน้านี้เลยนะครับผมอย่างแบบว่า ถ้าใครชอบ The Boys อยู่แล้วเนี่ยผมมั่นใจว่าคุณชอบซีรีส์เรื่องนี้อย่างแน่นอนก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับผมสำหรับเรื่องราวของ Gen V ในตอนที่1นะอันนี้คือรีวิวแบบไม่มีสปอยล์แล้วกันก็คือพูดถึงจุดแข็งของเรื่องราวก่อนแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังดูกันนะครับว่าหลังดูตอนที่1แล้วเนี่ยเรารู้สึกยังไงซึ่งคลิปความรู้สึกหลังดูเนี่ยจะมีสปอยล์เนื้อเรื่องนะครับโอเคยังไงในวันนี้มารีวิวแบบไม่มีสปอยล์กันก่อนแล้วกันแนะนำเลยว่าควรไปดูอย่างยิ่งนะครับผมแต่มีความรุนแรงเยอะมากๆเลือดสาดเนื้อหาแบบติดเรทสุดๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อเสียของมันแล้วกันที่มันอาจจะรุนแรงไปหน่อยนะครับถ้าคุณไม่ชอบแบบสายรุนแรงเถื่อนๆหน่อยก็อาจจะไม่ได้ชอบเรื่องราวตรงนี้ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงใครดูมาแล้วก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ